อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาถึงซีรีส์ของคนมีเวลาน้อยนะคะ ออกกำลังกายใช้เวลาแค่ 7 นาทีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นชุดที่ 2 นะคะ และตอนนี้มาถึง circuit ที่ 3 ค่ะ โอเคนะ แต่แต่ละสัปดาห์จะมีให้ 3 circuit นะคะ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาไปฝึกแยกก็ได้ ฝึกรวมก็ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะไปถึงท่าของเราเช็คเสียงเช็คภาพก่อนนะคะ ชัดเจนไหม เมื่อเช้านี้ใครไปฟังเรื่องมื้ออาหารแล้วบ้างนะคะก็เอาไปทำกันนะกลางวันนี้นะคะ จะได้กินได้และบ่ายไม่ง่วงนะคะ โอเค ขอเช็คเสียงก่อน เอ๊ะเสียงดังไหม ได้ยินชัดเจนไหมคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากค่ะ มีอะไรที่เอามา support เข่าของคุณเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเราต้องคุกเข่าลงไป แต่ถ้าสำหรับคนที่คุกเข่าไม่ได้ เดี๋ยวมีทางเลือกให้นะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง ชัดเจนไหมคะ ได้ยินชัดเจนช่วยพิมพ์ชัดเจนให้แจ๋หน่อยเนาะทำไมแจ๋ไม่ได้ยินเสียงล่ะ โอเค ชัดเจนไหมคะ โอเค ถ้าชัดเจนบอกชัดเจนนะ เดี๋ยวแจ๋ต้องเอาโทรศัพท์ไปจับเวลาแล้ว 7 นาทีนะคะ เรามา ร่วมสนุกกันนะคะ ใครมีเวลาน้อยใช้ตรงนี้ ชัดเจนไหม สวัสดีคุณงามตา สวัสดีพี่พระสุพัฒน์นะคะ ถ้าได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนช่วยพิมพ์ 999 ให้หน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคน มีเวลาน้อยน้ำหนักตัวเยอะ อยากใช้เวลาแค่นิดเดียวสามารถที่จะทำตามไปกันได้ โอเค ชัดแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ test นะ timer นิดนึงนะว่าทำไมเสียงบางครั้งมันเบา โอเคค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ ใครมาแล้วเข้ามาทักทายกันนะคะ หรือวันนี้นะคะช่วงบ่ายถ้าเกิดว่างอยากจะทำชุดนี้ก็กดแชร์ไปก่อนได้นะคะ เอาไว้ save ไว้ดูให้ตัวเองสามารถทำได้ ซีรีส์นะคะที่ 2 นี้และ circuit ที่ 3 และวันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะทำพร้อมกันเลยทั้ง 3 circuit ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะเราเผื่อเวลาเยอะหน่อย ถ้าพรุ่งนี้เช้าใครมีเวลาช่วงเช้านะคะ ก็มาทำพร้อมกันนะคะ 21 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้จะเป็นอันนี้เดี๋ยวขอเช็คเสียงนาฬิกาก่อนนะว่ามันดังไหม โอเค เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ โอเค ก่อนที่จะไปถึงการทำ7 นาที เรามาดูแยกท่ากันก่อนนะคะ หัวใจสำคัญไม่ได้ว่าต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำท่ามาก ท่ายาก ขอให้ทำท่าถูกค่ะนะคะ เพราะท่าง่ายๆนี่แหละแปลว่า basic พื้นฐาน แต่ขอให้คุณทำได้ถูกต้อง โฟกัสกล้ามเนื้อได้ถูกต้อง คุณโดนโดนเลยอะขอให้คุณโดนโดนนะคะโอเค ท่าที่ 1 คือท่าวิดพื้นนะคะ หรือ push up นะคะ ถ้าใครที่ไม่สามารถคุกเข่าได้ อาจจะเป็น กำแพง หรือว่า ราวแบบนี้ก็ได้สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะนะถ้าใครคุกเข่าไม่ได้ให้หาลักษณะแบบนี้นะคะหรือผนังก็ได้แจ๋ย้ำอีกครั้งค่ะถ้าวิดพื้น ควรที่จะทำตั้งแต่เด็กยันแก่เลยไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นคนหนุ่มสาวหรือต้องการที่ อกผายไหล่ผึ่งอย่างเดียวแต่คุณลองคิดถึงจังหวะที่ผู้สูงอายุหกล้มค่ะ เวลาหกล้มเนี่ยถ้าเราจะช่วยเหลือตัวเองได้คือเขาต้องมีแรงที่จะยันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยก็ควรหัดใช้แรงในการผลักเอาไว้นะคะอย่างถ้าเรามีผู้ใหญ่ที่บ้านชวนเขาฝึกท่า push up นะคะก็สามารถที่จะทำได้อย่างง่ายๆจากกำแพงก็ได้ความยากง่ายขึ้นอยู่แนวความชันนะคะการลาดเอียงนะระดับของการลงไปให้มันลึกแค่ไหนนะลองดูว่าเราสามารถที่จะทำอย่างไหนได้บ้างนะคะหรือ บางคนก็ถ้าเกิดเราไม่มีเราก็สามารถที่จะถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเข่าการลงไปสู่พื้นเลยก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็สามารถที่จะชันเข่านะคะวางเวลาวางมือเซตมือวางไว้ที่ข้างอกค่ะ ดันตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยลง แจ๋บอกเลยว่าถ้าวิดพื้นเป็นท่าที่แจ๋อ่อนด้อยที่สุดเพราะแจ๋มีปัญหาข้างข้อมือ นะคะแล้วก็หลายอย่างนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดสามารถที่จะมีจับแล้วให้ข้อมือตรงเนี่ยก็จะทำได้นานขึ้นนะคะแต่ละคนมีความสามารถมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กมัด support ที่แข็งแรงไม่เท่ากันวันนี้เราไม่ได้แข่งกับใครเราแค่พัฒนาตัวเราถ้าคุณคิดจะเปรียบเทียบว่าวันนี้คุณดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่าแค่นั้นพอแล้วนะคะท่าที่1 push up ค่ะนะคะเราจะทำ30 วิเหมือนเดิมทำเท่าที่เราทำได้นะคะ โอเคได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนนะคะไปต่อค่ะ โอเคท่าที่2นะคะคือ high knee high knee ใครกระโดดไม่ได้ เราดูท่ากันก่อนนะใครกระโดดไม่ได้ยกขึ้นมาค่ะยกโฟกัสว่ายกเข่าขึ้นมาหาอกไม่ใช่เอาอกลงไปหาเข่าแบบนี้นะคะยกขึ้นมา ใครที่แข็งแรงแล้วอยากจะยกให้มันสูงขึ้นแล้วเพิ่มความเร็วก็ได้เอาที่คุณถนัดนะคะอย่างที่แจบอกค่ะในเพจของแจเน้นว่าคุณต้องปรับท่าให้ได้ทุกเลเวลของความแข็งแรงของคุณถ้าวันนี้คุณกระโดดไม่ได้ไม่ต้องกระโดดเพราะว่าเมื่อเหม็นต้องฝืนจนกว่าคุณจะแข็งแรงขึ้นนะส่วนท่าที่3ค่ะคือท่า toe touch นะคะ ก็อย่างที่บอกนะวันนี้เรามา เล่นได้ให้ครบร่างกายนะ นะคะ เล่นกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ ขึ้นมา แตะที่ตาตุ่มของเรา ใช้แรงจากกล้ามเนื้อเอวด้านข้างเก็บเอวด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะโอเค นะคะอย่าลืมนะคะเบสิกของท่าการยกลำตัวขึ้นด้านบนก็คือเหมือนการเก็บคอให้จินตนาการว่าเหมือนมีลูกบอลหนีบไว้ตรงนี้อย่าสะบัดคอนะคะเก่งใช้แรงจากหน้าท้องและหน้าท้องด้านข้างค่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่ท่าที่1นะคะ เราจะทำกัน3เซตเซตที่1จะไม่กระโดด ไม่เร่งความเร็วนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะใครอยากได้ step ไหนเลเวลไหนเอาตามแข็งแรงของคุณ นะคะตามความแข็งแรงของคุณ เริ่มกันเลยนะคะ ท่าที่1 push up นะคะ แจ๋จับเวลา30วินาที ทำได้เท่าไหนเท่านั้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อที่ถูกต้อง ใครชันเข่าไม่ได้ ก็ไม่ต้องชันเข่าก็เป็นยันกับพื้น ยันกับกำแพงนะคะหรือว่ายืน ทำก็ได้ความลาดเอียงเอาตามที่เราสามารถทำได้โอเคท่าที่2ค่ะ High knee เซตที่1นี้อย่างที่บอกยังไม่กระโดดนะคะไม่เร่งความเร็วใดๆทั้งสิ้น เราเลือกเอาตามความแข็งแรงของเรายกขึ้นมาค่ะยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมานะคะยกขึ้นมาตัวตั้งตรงไว้ก่อน นะคะไม่ใช่ก้มลงไปหา เข่าแล้วยกเข่าขึ้นมาหาเรานะคะยกเข่าขึ้นมาหา นะคะยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา30วิเท่านั้นค่ะต่อเนื่องนะคะต่อเนื่อง และท่าสุดท้ายโททัชค่ะ นะคะได้กล้ามเนื้อด้านข้างนะ ขึ้นมาค่ะ เก็บคอไว้ อย่าสะบัดคออุ้ยลืม <laughs> ลืมตอนเปลี่ยนท่านะคะ ให้ท่านี้นานหน่อยนะ ให้สะบัดพ้นพื้นค่ะ โอเคพัก1นาทีจ้า โอเคเซตที่1ผ่านไปนะคะ เป็นลำดับแบบนี้เดี๋ยวเซตที่2นะคะอย่างที่บอกค่ะ ถ้า เราวิดพื้นกับพื้นไม่ได้ วิดตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเซตที่2จะวิดกับตรงนี้ เมื่อกี้น่าจะทำตรงนี้ก่อนนะลืม ให้คุณได้เห็นว่าไม่ว่าวันนี้คุณแข็งแรงระดับไหนคุณสามารถออกตาม7นาทีซีรีส์7นาทีของแจ๋ได้ทุกคนค่ะ โอเค ระหว่างพักก็คือพักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเราจะได้ทำได้เต็มที่นะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเล่นกันแบบ รวดเดียว3 circuit ใช้เวลา21นาทีค่ะคนมีเวลาน้อยถ้าเราจัดเวลาได้จริงๆเช้าอาจจะ7นาทีเย็นอีก7นาทีคุณก็จะสามารถที่จะออกกำลังกายได้คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องคิดว่าการออกกำลังกายเราต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเดียวนะคะขอให้คุณโฟกัสที่คุณภาพโอเคนะ push up นะคะคนที่ลงกับพื้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไปเลยค่ะนะคะผู้ใหญ่ฝึกได้ เราต้องการกล้ามเนื้อมัดที่เราต้องการแค่นั้นเอง โฟกัสค่ะ30วินะคะ โอเคท่าที่2 High knee ค่ะอย่างที่บอกถ้าใครไม่ได้ก็ ไม่ต้องกระโดดนะคะใครสามารถกระโดดได้เรากระโดดกันค่ะเรากระโดดกันตั้งตัวตรงขึ้นมายกเข่าสูงขึ้นมาค่ะยกเข่าสูงขึ้นมา ยกเข่าสูงขึ้นมานะคะ30วิเท่านั้นอดทนไว้ ยกขึ้นมาค่ะสปริงตัวขึ้นมายกเข่าขึ้นมาสูงๆยกเข่าขึ้นมาสูงๆค่ะ30วิเท่านั้น และโททัชนะคะ รอเสียงกระดิ่งกันนะคะ โอเคขึ้นมาค่ะ แตะไปใช้เอวด้านข้าง เก็บคอไว้ ข้างชิดอก อย่าสะบัดหัว เก่งหน้าท้อง ได้หน้าท้องด้านข้างนะคะ เซตที่2จ้า เดี๋ยวเซตสุดท้ายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ7นาทีก็เปลี่ยนชีวิตได้ใช่ไหมคะ และเดี๋ยวสำหรับคนมีเวลาน้อย อย่างที่แจ๋บอกค่ะ ช่วงเช้าคุณทำสัก7นาทีแล้วช่วงบ่ายคุณก็ทำ7นาที นะคะ ช่วงก่อนนอนนะคะไม่ได้ต้องมีเวลาเยอะแยะมากมายขอให้คุณโฟกัสนะแล้วก็ถ้าสำหรับท่านที่ต้องการเฉพาะท่าเลย ขอเป็นคลิปวิดีโอพิมพ์หมายเลข4เข้ามานะคะแจกให้ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายอะไรก็ไม่สู้เท่ากับการควบคุมอาหาร ดังนั้นทำควบคู่กันไปนะคะ พัก1 นาทีแล้วเรามาทำเซตสุดท้ายด้วยกัน โอเค นั่งท่านี้ดีมากนะคะไปหัดนะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ่าเท้าตึงข้อเท้าตึงนี่โอเคเดี๋ยวชวนคุยต่อ ไป วิดพื้นเซตสุดท้ายนะคะ ทำเท่าที่ไหวนะ ไม่ต้องเร่ง เซตที่2จ้ะลุกขึ้นมา อุ๊บซ่ะเซตที่3ท่าที่2เซตสุดท้ายเร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้นะคะสปรินต์ขึ้นมาค่ะเซตสุดท้ายแล้วเซตสุดท้ายแล้ว30วิเท่านั้นนะลุก ทำไปพร้อมกันค่ะ30วิเท่านั้นค่ะสู้ๆแต่ถ้าใครกระโดดไม่ได้ไม่ต้องกระโดดนะ ท่าสุดท้ายเซตสุดท้ายค่ะ เก่งหน้าท้องด้านข้างนะ แตะ ข้อเท้าค่ะ ครบแล้วจ้า ทางเลือกค่ะ ลืมบอกทางเลือกสำหรับท่าสุดท้าย สำหรับบางคนที่ไม่ไหวจริงๆในการที่จะยกตัวขึ้นมา ทำแบบนี้ก็ได้ ทางเลือกนะคะ ให้โฟกัส กล้ามเนื้อด้านข้างแทน โอเคไหมนะลืมบอกโอเค ครบแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ เดี๋ยวดูหน่อย เป็นยังไงกันบ้าง อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่งอน ดีใจด้วยนะคะ สวัสดีคุณชแลมนะคะฟังเขาจ๋าอยู่แถวไหนก็ทักทายกันมานะจะได้รู้ว่าผู้ชมผู้ฟังของเราอยู่แถวไหนกันบ้าง ขอหอบก่อนนะคะ เขียวพี่งอนดีใจด้วยนะคะ2ซีซั่นนี้รูปร่างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะแล้วก็เราเจอกันซีซั่นหน้านะพี่นะ คะลองออกทำตามระหว่าง ช่วงนี้เหมือน holiday นะระหว่าง season มีมื้อโกงได้นะคะเอามื้อโกงนะไม่วันโกงนะ พี่ยังลดได้สวยอีกเยอะเลย เราไปต่อด้วยกันนะคะ โอเค นะแล้วพรุ่งนี้เช้าค่ะวันเสาร์อาทิตย์ ใช่ไหมใช่ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ขอเวลา21นาที คือเราจะเอา3 circuit มารวมกัน นะคะใครอยากท้าทายตัวเองว่า basic ในแต่ละวันที่แจกให้ไปอะค่ะเอามารวมกันนะคะแล้วก็ มาฝึกไปพร้อมๆกันค่ะจะได้เปิดเล่นไปด้วยได้นะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่สามารถติดต่อแจได้คือ YouTube ติดตามได้คือ YouTube นะอันนั้นก็จะเป็นวิดีโอตัวเต็มนะคะคุณก็สามารถไปเลือกดูได้ YouTube Channel ของแจก็คือลดพุงลดปวดหลังเปลี่ยนชีวิตพังให้กลับมาปังได้นะคะพิมพ์ไปเลยค่ะแล้วไป follow กันมีเทคนิคเรื่องทั้งการเลือกอาหารทั้งการออกกำลังกายนะคะใครสนใจอยากได้ท่าออกกำลังกายแบบไม่ต้องเลื่อนดูไม่ต้องฟังแจ๋พูดเยอะ นะคะทำเป็นแล้ว พิมพ์4เข้ามาเอาวิดีโอไปฝึกที่บ้านเองเลยค่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย